ศิลาซิตี้นิวส์รับรู้เรื่องราวข่าวสารในจังหวัดสุโขทัยโดย Imagine สนับสนุนข่าวโดย บริษัทศิลามาร์เก็ตติ้งจำกัด ร้านอาหารพิกกี้มดา สุโขทัยเคเบิลทีวี
จังหวัดสุโขทัยจัดแสดงแสงเสียงอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนายสมศักดิ์เทพสุทินอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการแสดงเทิดพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 17 มกราคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยโดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมถึงชาวสุโขทัยกว่าพันคนให้ความสนใจในการแสดงที่สวยงามเล่าเรื่องถึงพระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งกรุงสุโขทัยเป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพระนางเสืองเดิมทรงพระนามว่าพระรามหรือรามราชรวมถึงพระราชกรณียกิจด้านการปกครองแบบพ่อปกครองลูกอันถือกำเนิดได้ว่าเป็นต้นแบบของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทรงเอาพระทัยใส่ดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิดและเที่ยงธรรมบ้านเมืองจึงเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขในน้ำมีปลาในนามีข้าวและท้ายสุดคือฉากที่ยิ่งใหญ่โดยใช้ช้างจริงและนักแสดงในช่วงพระชันษา 18 พรรษาทรงขับช้างเข้าทำการยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดจนได้รับชัยชนะและเฉลิมพระนามเป็นรามคำแหงซึ่งเป็นฉากที่ตื่นเต้นและได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งการจัดการแสดงในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันศิริ กุลนาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยยังได้จัดให้มีมหรสพด้านวัฒนธรรมสมโภชต่อเนื่องทั้งการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์การแสดงหมากรุกคนการแสดงวงออเคสตราการละเล่นเด็กไทยสมัยพ่อขุนการประชันคณะลิเกจากจังหวัดสุโขทัยการเขียนลายสือไทยเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีตลอดงานทั้ง 3 วันระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม 2556 ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศิลาซิตี้นิว STTV รายงานจากจังหวัดสุโขทัย
ศิลาซิตี้นิวส์รับรู้เรื่องราวข่าวสารในจังหวัดสุโขทัยโดย Imagine สนับสนุนข่าวโดย บริษัทศิลามาร์เก็ตติ้งจำกัด ร้านอาหารพิกกี้มดา สุโขทัยเคเบิลทีวี
จังหวัดสุโขทัยจัดงานวันพ่อขุนอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ นางสุมิตาศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยนางพันศิริกุลนาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยข้าราชการและประชาชนชาวสุโขทัยร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรับรุ่งอรุณแห่งความสุขณวัดตะพังเงินภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 เห็นชอบให้วันที่ 17 มกราคมเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชโดยในปีนี้เป็นปีที่ 37 ของการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์และครบรอบ 730 ปีลายสือไทยทางจังหวัดสุโขทัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยประชาชนจึงร่วมจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่โดยมีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานถวายเครื่องราชสักการะรวมถึงจัดให้มีพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชบูรพกษัตริย์สุโขทัยการละเล่นสมัยพระร่วงกิจกรรมลูกหลานสุโขทัยร่วมกับไหว้พ่อขุนการขี่ช้างชมเมืองเล่าเรื่องพ่อขุนประดับประดาสถานที่จัดงานอย่างสวยงามด้วยลานกระดิ่งลานโคมพระประทีปลานหลักศิลาจารึกขนาดใหญ่การค้าขายย้อนอดีตด้วยการใช้เบี้ยเงินแทนในตลาดพระร่วง 730 ปีส่วนภาคกลางคืนยังจัดให้มีการแสดงอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้วยช้างจริงในการจำลองยุทธหัตถีการแสดงโขนการแสดงหมากรุกคนการแสดงวงดนตรีออเคสตราและลิเกดังจากจังหวัดสุโขทัยการจัดงานครั้งนี้รวม 3 วัน 3 คืนคือระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 มกราคม 2556 ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยทีมข่าวศิลาซิตี้นิว STTV รายงาน
ศิลาซิตี้นิวส์รับรู้เรื่องราวข่าวสารในจังหวัดสุโขทัยโดย Imagine สนับสนุนข่าวโดย บริษัทศิลามาร์เก็ตติ้งจำกัด ร้านอาหารพิกกี้อิมดา สุโขทัยเคเบิลทีวี